สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับสำหรับพี่น้อง FC ที่อ่าเพิ่นคอมเมนต์มาในคลิปนะครับว่าอ่าอยากได้พันธุ์ควายตู้เด้เพิ่นว่าอ่าส่งลงรูปควายตู้ให้เบิ่งอีกแหน่เด้อเพิ่นว่านี่พาพี่น้องมาเบิ่งควายตู้นะครับ ในฟาร์มของเราในสวนของเรา มีควายตู้อยู่คู่หนึ่งครับพี่น้องชื่อว่า แม่ดาวเรืองกับเจ้ารุ่งเรืองนะครับ แม่กับลูก ลูกก็สิประมาณเกือบสองปีแล้วครับควายตู้เป็นควายที่แน่นครับ เนื้อแน่น เนื้อแน่นอ้วนนะครับ แต่ว่าเตี้ยนะครับ พี่น้องนี่นี่เอาให้พี่น้อง FC เบิ่งเพิ่นว่า อยู่จังหวัดใดเพิ่นว่าอยากได้พันธุ์ควายตู้มันงามเพิ่นว่านี่พี่น้องอ่าเพิ่นว่าถ่ายรูปลงให้เบิ่งอีกแหน่เด้ออ่าถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็คือควายตู้ซ้ำกันแล้วแม่กับลูกนะครับซ้ำกันแหละนี่ควายตู้แม่ลูก ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ นี่ขอบคุญขอบคุณ FC ที่เพิ่นมักนำนะครับมักคือกันมักควายตู้นะครับนี่เป็นควายตู้เป็นหยังคือเอิ้นควายตู้เขามันสั้นนะครับ เขามันตู้เขามันหมูก็เอิ้นควายตู้เนาะพี่น้องเนาะนี่ละควายตู้ครับงามๆแน่นๆตันๆนะครับนี่ขี่ได้เด้อพี่น้องเด้อขี่ได้ขี่ได้ให้ลุงเรืองว่าสิเอาเพิ่นฝึกใส่ไถอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาจังไดก็ฝากฝากพี่น้องเด้อฝากพี่น้องติดตามนะครับ ไอ้รุ่งเรืองกับดาวเรืองควายตู้หนึ่งคู่ในสวนของเราในฟาร์มของเราเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นควายตู้แม่กับลูกตัวผู้นะครับ ไอ้รุ่งเรืองกับแม่ดาวเรืองนะครับอ่าเอาลงให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ดูข้างหน้าชัดๆนะครับเบิ่งข้างหน้าแน่นๆตันๆนะครับ พี่น้องแน่นๆตันๆนี่เอาพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณขอบคุณพี่น้องคอมเมนต์มาว่าทายควายตู้ให้เบิ่งแหน่นะครับนี่เบิ่งถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งหยังพี่น้องนี่เอ้ยฮะขอบคุณขอบคุณพี่น้องครับ ที่ติดตามนะครับ ฝากติดตามกดติดตามฝาก Subscribe ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยภูไทขอกล่าวคำว่าขอบคุณเลยครับสวัสดีครับ